คุณยายสวัสดีนะคะวันนี้คุณยายจะเชื่อมพุทราจ้า เนี่ยเอาน้ำตาลเอาแบบแสใส่ลงไปแล้วนะคะไม่มีกำหนดค่ะตามชอบใจ หวานมากหวานน้อยพุทรานี่มันคงไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ ไม่ใช่พุทราพื้นเมืองเดี๋ยวคุณยายเอาเกลือใส่สักหน่อยตัดเกลือนิดๆนะคะ เคี่ยวน้ำตาลก่อน เพราะไอ้นี้มัน เคี่ยวตั้งนิดให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวก็เอาพุทราใส่ คนผสมน้ำตาล มีน้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลทรายแดงเกลือแล้วก็แบะแส เวลาเขาแห้งก็จะได้หนึบหนึบเหนียวเหนียวอร่อย ไม่ใส่แบะแสมันก็ น้ำตาลมันรัดเข้ามันก็ไม่น่ากินนะแข็งให้มัน หนึบหนึบหน่อยหน่อย ไว้นานสบายมาก ตาเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวยังใส่พุทรากว่าจะคลุกไปคลุกมากว่าจะนั่นก็แห้งพอดีค่ะ มันก็อยู่ที่เราชอบแห้งมากแห้งน้อยนะคะ ใส่โครมไปเลย สองกระทะหมดเปล่า ลองแบ่ง โอ๊ยนั่นลงทุน นั่นเอาน้อยหน่อยก็ พอมีน้ำตาลมันเยอะเดี๋ยวจะ หวานไป เนี่ยก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลมัน แบบแต่จะเหนียว
พุทรานี่ทุบหรือเปล่าคะคุณยาย
ทุบค่ะพุทราทุบแม้แต่เม็ดไม่ให้แตกนะคะ
อ๋อ
ทุบพอหนัง
บุบุใช่ไหมคะ
บุบบุบ เรา
เพราะถ้าเม็ดแตกกินยาก
เม็ดแตกมันก็จะกินแล้วแสบเหงือกแสบ ลิ้นแสบอะไร นี่มันต้องถูกเม็ด ค่อย
พุทราคุณยายตากกี่โลคะเนี่ย20ใช่ไหม
20 โล
เหลือกี่โลคะ
เหลือสัก 3-4 โลจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
แห้งหมดหรือว่าคนกินหมด
คนกินมั่ง ที่เหลือคือคนกินไม่หมด ถ้าถุงเดียวก็คงจะไม่ได้เชื่อม อันนี้2 ถุงซื้อมา2 ถุงค่ะอุตส่าห์ ยุบมันยุบมาก
เราตากแดดนี่เอาตามใจชอบเนาะแห้งมากแห้งน้อย
ตามใจชอบแต่หากมาเราถ้าทำขายถ้าแห้งขนาดนี้ขาดทุนค่ะ แต่คนที่เขาทำขายเขาก็ตากเพราะเหี่ยวๆสีสวยๆเขาก็พอแหละ แต่นี่เราทำกินกันเองค่ะ
ทำกินที่บ้าน
ส่งให้ลู กไปกินกรุงเทพมั่งค่ะ แล้วคุณยายกินมั่งก็เดี๋ยว เพื่อนบ้านพี่น้องไปมาก็แบ่งกันกิน ยายชอบทำ
อันนี้นานไหมคะเนี่ยตั้งไฟกระทะ
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวรอให้นะไอ้แบบแสเหนียว เนี่ยกลไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอจับใส่มือเนี่ยเป็นยางนึบๆเนี่ยใช้ได้ นี่ พุทราคุณยายได้แล้วนะคะ แต่มันยังไม่เย็นเดี๋ยวต้องให้มันเย็นในหม้อเหนียวแล้วค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ เป็นเพื่อนนะนี่ดูเขาย่างเขาไว้นี่ เป็นยางไงไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเย็นแล้วก็แห้งเหนียวหนับ ตอนนี้มันยังไม่เย็นค่ะ
ตั้งเลยไง
ตั้ง ไอ้กระทะหนึ่งนะคะ สองกระทะกระทะเดียวไม่หมด เยอะ ยายทำเยอะ